ก็ขอสวัสดีค่ะ พบกับ channel b.Tsurugi kyousuke คือหนูไปได้ทำการไปสอบถามคุณพี่ชายมาแล้วว่า ท่านนั้นได้ร้องเพลง เด็กเอ๋ยเด็กเรียนไปหนูก็พอร้องได้บ้างค่ะ แต่ว่ามันอาจจะแบบ ดูไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่นะคะ แต่พี่เขาบอกว่า นาที่พี่เขาได้ทำสถิติที่ถึง 17 เมตรนี่คือหนูนาเพราะเพลงนี้ค่ะ หนูก็จะร้องค่ะก็คือเพลงเด็กเอ๋ยเด็กเรียน <coughs> เดี๋ยวเด็กเอ๋ยเด็กเรียนต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กเรียนต้องมีหน้าที่10อย่าง ด้วยกัน หนึ่งล้มล้างศาสนา สอง คือพี่เขาคงเนี่ยนะคงไม่ได้เจออย่างหนูคือมาถึงปุ๊บก็เผลอกดอย่างนี้แล้วมันเล่นปั๊บอย่างนี้ค่ะ เราพูดอะไรมันก็จะคิดว่ามันจะเดินทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะค่อยๆกันนะค่อยๆไปกันนะคะ แล้วหนูจะร้องเพลงเดิมค่ะ เด็กเอ๋ยเด็กเรียนค่ะ เด็กเอ๋ยเด็กเรียนต้องมีหน้าที่อีก10อย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กเรียนต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน หนึ่งล้มล้างศาสนา ไม่ได้แล้วค่ะ ความจริงหนูร้องได้หมดแล้ว แต่ <laughs> คือ มันผิดเพราะอะไรอะคะคือเสียงหนูกะจังหวะเสียงไม่ถึงหรือเครื่องมันแหลกค่ะ <laughs> หนูงงค่ะ โอเค แล้วพี่เขาบอกว่าอีกเพลงหนึ่งพี่เขาบอกว่า พี่เขาเล่นคือเครื่องพี่หนูคือพี่เขาเล่นได้20กว่า เพราะเพลง18บวกแต่หนูไม่อยากจะร้องเลยค่ะ แต่ หนูอยากทำลายสถิติค่ะ หนูต้องร้องค่ะ <coughs> มาเทคเสียงพอด1 2 3โอ้แล้วน้องเปิดถอดเสื้อในถอดไปไวไปใส่นมก่อนปิดประตูรักสุดฝันนิรันดรปิดประตูนอนแล้วมันนอนเย็ดกันพี่อยู่ข้างล่างเราอยู่ข้างบนผัดกันอมแล้วก็ผัดกันเลีย หนูน้องเล็กพี่เย็ดไม่ทันบอกกัน <laughs> ด้วยความหื่นของพี่ชายหนูหนูก็ยังสู้พี่เขาไม่ได้ โอ้ยเพลงนี้หนูก็ร้องไม่ได้อีกเพลงอะไรต่อเพลงอะไรต่อดีคิดคิดอีบิวคิด คิด คิดหนักค่ะ ตอนนี้คิดหนัก คิดหนักมากอะฟังเพลงมาเยอะแท้ๆแต่ร้องเพลงไม่ค่อยจะได้อะถ้าเกิดเป็นเพลงภาษาอังกฤษหนูจะออกเสียงไม่ค่อยถูกอะค่ะ แต่ว่าหนูก็ร้องได้หลายเพลงอยู่อะ แต่หลายคนคิดว่าหนูจะพูดภาษามนุษย์ต่างดาวค่ะ แน่นอน มาเอาเพลงนี้กัน What to you the boy like you bad bad you What do you meet you oh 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 with the boy like you Come the man the boy finish from far ชาติเพลง boy like you ก็ยังไม่ได้ งั้นง่ายสุด A B C D E F G H I J K L M N O P Q R X T เราก็ยังได้แค่10นี้ค่ะ ขนาดอุตส่าห์ร้องเพลง A B C เธอฟังเธอยังไม่เอาเลยแหม เพลงนี้ไม่ได้เพลง ด่าญี่ปุ่นก็ได้ จัดไป โดเรมอนเดอีตาอีคิตาเดอุงคิตามันได้ยินได้คอนได้ยุงกะอีมาริอาเดเกโดมินนามินนามีนามีคิตา โดเรมอนก็ยังไม่ได้ เพลงนี้ก็คือ หนูเครียดจัดค่ะและเสียงหนูจะหายเพราะเกมนี้ค่ะเกมโอเคเกมที่เกมค่ะ เพลงอะไรดีเพลงอะไรดี โอเค ในไหน ไทยก็ไม่ได้ <coughs> ไทยก็ไม่ได้อังกฤษก็ไม่ได้ญี่ปุ่นก็ไม่ได้จัดไปเลยเกาหลี เดี๋ยว ว่าเพลงเกาหลีแต่หนูยังร้องเพลงไม่ค่อยได้ เดี๋ยว เขาไม่เบบิกตอนเชียงกกุนซาเขาไม่เบบิกตอนเฟียมกกุนโต เขาไม่เบบิกตอนเฟียมที่ย่อนตา ขนาด EXO นะคะเขามีเบบี้นี่ยังไม่เอาอีก อ่ะเพลงจีนก็ได้จีนโปงชีกลางนางก้อยก้อยก้อย โอ้โห ขนาดเพลงจีนยังเอาไม่อยู่เพลงอะไรดีเนี่ยคิดไม่ออกแล้ว นี่เฮ้ยเดี๋ยวเราจะพูดภาษาต่างดาวเลยนี่ มา โลโลชาวมนุษย์โปรดทราบ วันนี้ข้ามาจากดาว MS ตก ภาษาพูดภาษาต่างดาวก็ยังไม่ได้ค่ะ แหม เอาเพลงอะไรต่อดีวะงง เพลง นี้ก็ได้เพลงก็ได้ ฮีโร่ เดี๋ยวตอนขึ้นต้นมันร้องไงวะ ว้า ร้องไงวะ <laughs> มือหนูลั่นแล้วหนูก็ลืมเนื้อเพลงตลอดค่ะถึงเวลาจะร้องบ่อยลืมตลอด โอ้ยเนื้อเพลงหนูก็ไม่ได้เปิดไปคือว่าบ้านหนูไม่มีคอมอะค่ะแล้วก็หนูจะไปหาเนื้อเพลงถ้าเกิดไปหาเนื้อเพลงแล้วจดมาหนูว่า มันไม่ค่อยโออะค่ะคือไงเดี๋ยว ขนาดหนูอ่านตัวหนังสือหนูตัวเองยังไม่ออกเลย <laughs> ชนิดว่าไก่เคียค่ะไก่เคียมาก เอาเป็นว่า หนูจะร้องเพลง อะไรนะเพลงเขามันชื่อเพลงว่าอะไรวะ เพลง ทิกแท็กอะค่ะ ทิกแท็กที่หนูเคยทำเป็น ใน MV เพลงอะค่ะ MV เพลงนะที่ว่า Tsurugi kyousuke MV นะคะคือ หนู ใช้เพลงทิกแท็กค่ะ ทิกท็อกนี่ก็ทิกท็อก Make you fall but to me the comment back I can't you not stop it crow crow โอ้ยไม่ได้อีกแล้วค่ะ โอ้ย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 เครียดค่ะ เครียด เครียด <coughs> เครียดค่ะ เครียด เพลงอะไรดีวะเพลงอะไรดีวะ ร้องไม่ได้ค่ะ วันนี้ฝ่ายชาวต่างชาติเข้ามานะคะ คือดิฉัน ร้องเพลงไม่ค่อยเก่งค่ะ ส่วนใหญ่ฟังแล้วไปลิปซิงค์ไปค่ะ สอบวิชาดนตรีเมื่อไหร่ได้คะแนนประมาณ 6-7 ค่ะ เพราะหนูร้องเพลงไม่ค่อยจะเก่ง เดี๋ยวนะปิ๊งไอเดียค่ะ เพลงเพื่อนใจน้อย หลายคนคงไม่เคยฟังนะคะ ถ้าเกิดสามารถหาได้ใน YouTube ได้เลยค่ะ คือเพลงนี้หนูร้องเป็นได้ค่ะ ร้องเป็นค่ะ ตั้งแต่ก็จนจบเคยสอบผ่าน แล้วก็ได้คะแนนเต็มมาเพราะเพลงนี้ มาดูซิว่าจะทำลายสถิติพี่ชายหนูได้ไหม มา 17 เมตรคือเป้าหมาย เดี๋ยวฉันจะทำให้มันกลายเป็น 18 เมตรเป็นต้นไป มา <coughs> ไม่จะโทรมานะไม่ต้องไม่หาไม่ต้องวุ่นวายถ้าเธอชอบก็นั้น เพลงที่หนูเคยสอบไปคะแนนเต็ม มันยังไม่ได้ เอาไงดี ไงดี เอาไงดีแล้วไงทางนี้ไม่ทางซ้ายโอ้ย เพลงนี้ก็แต่งมั่วอีกละ แต่งมั่วแท้ๆเลยค่ะ โอ้ย เพลงอะไรดีอะ หนูร้องเพลงไม่ค่อยเก่งเลยอะโอ้ย คิดยากค่ะ คิดหนัก ร้องเพลงไม่เก่ง วงเล็บเสียงไม่ดี โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไอเดีย ฮะ อกหักแล้วไง ก็ไม่เธอไม่รักแล้วต้องเศร้าหรือไงอาฮะอาฮะฮะ อกหักแล้วไง ในเมื่อให้เธอถูกทิ้งแล้วแล้วจะเป็นไง โอ้ยเดี๋ยว15 เมตรขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว <coughs> โอ้เพลงอกหักแล้วไง วงแวมช่วยหนูได้เยอะเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ มาเพลงอะไรต่อดี เพลงอะไรดี แค่เหมียวได้เปล่าวะน่าจะได้นะ ก็แค่เมียวก็แค่เมียวบอกให้จริงก็แล้วพอหัวใจเธอไว้ มงชู ถึงนักร้องทั้ง6คน นะถึงจะสวยปานใดก็เถอะมันก็ยังไม่ชนะค่ะ เพลงอะไรต่อดีอะ เพลงอะไรดีเพลงอะไรดี <coughs> ผู้สาขาเลาะนี่หนูร้องไม่เป็นนะคะแต่จริงก็อยากร้องอยู่แต่หนูยังไม่ได้ไปฝึกร้องมาเลยอ่ะโอ้ย โอ้ยหนูคิดไม่ออกอะค่ะ อาจารย์วันนี้ก็บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ดูด้วยนะคะบายรอบ2จบ